สวัสดีจ้าพี่น้อง tonglonglana พาพี่น้องมาเดินตลาดอาร์.เอ็น.ยาร์ดบ้านเกาะโคราชจ้า เป็นไดจ้าพี่น้องเริ่มต้นด้วยสำเนียงโคราชจักหน่อย ตลาดนี่มีอาหารขายหลากหลายเด้อจ้าพี่น้อง ไทย จีน เกาหลี ฝรั่ง หรืออยากจะซั่วแซ่บๆแบบอาหารอีสานบ้านเฮาก็มีเด้อจ้าซื้อแล้วสิกลับไปกินอยู่บ้าน หรือสิมานั่งกินอยู่ตลาดก็มีที่ให้พี่น้องได้นั่งกินเด้อจ้านี่ก็สิเป็นโซนให้นั่งกินจ้าพี่น้อง มีหลายโซนเด้อจ้าเลือกเอาตามที่พี่น้องมักบรรยากาศดีบ่จ้าพี่น้อง ข้ามถนนโซนอีกฝั่งก็จะเป็นตลาดในบ้านเกาะเด้อจ้า มีเสื้อผ้ามือหนึ่งมือสองไว้ให้พี่น้องได้ช็อปเลือกซื้อตามชอบตามมักของตัวเองได้เลยค่ะพี่น้อง
พาพี่น้องมาย่างเที่ยวตลาดแล้วก็ปิดท้ายด้วยโซนนี้ต่อจ้า เป็นโซนปิดท้ายของตลาดอาร์.เอ็น.ยาร์ดจะมีดนตรีสดๆ เบียร์สดๆ ไว้ตอกสดแบบสดๆ น้ำผลไม้น้ำส้มก็มี feel อารมณ์แบบชิลๆ พี่น้องที่ผ่านมาโคราชก็แวะมาเด้อจ้า